หลังจากที่ขุดขึ้นจากดินนะครับ ขุดล้อมขึ้นจากดินนะครับ ผมก็เอาต้นมาพักไว้นะครับ นี่ก็คือไว้กลางแดดได้เลยนะครับ เพราะว่ารากเขาฟื้นแล้วจะไม่มีการเหี่ยวเฉาอะไรแล้วนะครับ ก็คือพร้อมที่จะลงดินแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเอาไว้ส่งให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวลูกค้ามารับนะครับ ทั้งทั้งหมดห้าต้นเลย แล้วก็มีแถมสองต้น ก็เป็นต้นที่แตกทรงพุ่มแล้วนะครับ เป็นต้นเสียบยอดทั้งหมดนะครับ นี่กำจัดมันจะมีเพลี้ยอ่อนนะครับ เราก็จะต้องหาพวกสารเคมีที่กำจัดเพลี้ยอ่อนมาพ่นนะครับ เพื่อให้ยอดเขาเดินได้ดีนะครับนี่เขาจะมาช่วงหนึ่งใบเขาจะเล็กเรียวนะครับ แต่พอลงดินนะครับ เขาจะเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยนะครับ ต้นแอปเปิลผมขายแพงนะครับ ผมขายต้นละ หนึ่งพัน บาทเลย ขายแพงเพราะว่าเราดูแลเราเราใช้เวลาดูแลนานมากนะครับ เป็นปีเลยกว่าจะได้กว่าจะโตขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเราผมอะทำตั้งแต่ตอเพาะเมล็ดเอง แล้วก็มาเสียบยอด แล้วก็มีการเลี้ยงดูเองอย่างนี้นะครับ ก็เลยจะมีราคาที่แพงหน่อย แต่บางส่วนก็ขายไม่ได้แพงมากนะครับ ห้าหกร้อยบาทนะครับ เป็นต้นเสียบยอด แต่จะไม่ได้สูงมากนะครับ จะไม่ได้แตกทรงพุ่มด้วยนะครับผม ก็แล้วแต่ความต้องการของคนที่จะซื้อไปปลูกนะครับ บางท่านอยากได้ต้นที่เป็นทรงพุ่มเลยอย่างนี้นะครับ ปลูกปีเดียวติดผลเลยอย่างนี้นะครับ